อ่าโอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมขั้นต่ำเริ่มต้นที่ เก้าสิบ บาทนะครับผมสามารถถอนเงินได้สูงสุดถึง สามร้อย บาทเลยนะครับผมทำฟรีบนมือถือ Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำเงินได้นะครับใครที่อยากรับเงินฟรีเข้า True Money Wallet ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน True Money Wallet กันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมขั้นต่ำเริ่มต้นที่ เก้าสิบ บาทนะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครที่อยากมีเงินฟรี True Money Wallet ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับอ่าโอเคนะครับผมในส่วนของเว็บไซต์นะครับผมหรือว่าแอปนะครับที่ผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า Yimresearch ดอท คอม นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์หรือว่าอีกหนึ่งแอปนะครับที่สามารถทำเงินฟรี True Money Wallet ได้แบบโดยตรงนะครับเพียงแค่เรานะครับมีในส่วนของอ่า Google Chrome นะครับหรือว่าจะดาวน์โหลดเป็นแอปมาใช้งานก็ได้นะครับผมแอปนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store หรือว่า App Store นะครับบนมือถือ Android แล้วก็ iOS นะครับหรือว่าจะใช้งานในส่วนของ Google นะครับ Google Chrome Google ไหนก็ได้ที่เราสามารถเข้าไปใช้งานได้ในส่วนของเว็บไซต์นะครับผมสามารถใช้งานได้เลยลิงก์สมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดสมัครได้เลยนะครับทั้งมือถือ Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์สมัครไม่ยากนะครับผมสมัครง่ายทำฟรีสมัครฟรีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือถ้าใครนะครับผมต้องการดาวน์โหลดตัวแอปไปใช้งานนะครับผมไม่อยากใช้งานผ่าน Google หรือว่าเว็บไซต์นะครับสามารถพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะครับตัวสีส้มตรงนี้ด้านบนซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับผมสามารถพิมพ์ชื่อตรงนี้ในการดาวน์โหลดได้เลยนะครับต้องย้ำกับเพื่อนๆทุกครั้งทุกคลิปเลยนะครับผมในส่วนของการทำเงินฟรีเว็บไซต์ Yimresearch นะครับผมเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการทำแบบสำรวจนะครับเก็บสะสมคะแนน แล้วก็นำคะแนนนะครับไปแลกเปลี่ยนเป็นของรางวัลนั่นเองตรงนี้เนี่ยทำฟรีนะครับไม่มีค่าสมัครไม่มีการเรียกเก็บเงินภายหลังแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเนี่ยสามารถดาวน์โหลดแล้วก็สมัครใช้งานได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมขอยกตัวอย่างในการใช้งานบนคอมพิวเตอร์แล้วกันเนาะเพราะว่าจอมันใหญ่ดูได้หลายเมนูเลยนะครับในส่วนของเมนูนะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะเดี๋ยวเราดูทีละเมนูกันเลยนะครับตรงนี้นะครับผมมีหน้าแรกนะครับในส่วนของหน้าแรกเนี่ยเขาก็จะอธิบายนะครับเกี่ยวกับเว็บไซต์นะครับว่าคืออะไรนะครับทำแบบสำรวจออนไลน์แลกรางวัลนะครับแล้วก็สมัครสมาชิกนะครับทำแบบสำรวจนะครับแลกรางวัลเนาะส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเนื้อหาเกี่ยวกับการทำแบบสำรวจที่เขาจะให้เราทำเพื่อที่จะได้รับค่าตอบแทนเป็นคะแนนสะสมนะครับเราสามารถกดทำได้เลยนะครับแล้วก็แบบเร่งด่วนเนี่ยจะเป็นการโหวตนะครับผมอ่าโหวตเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนนั่นเองนะครับการโหวตนะครับจะได้รับหนึ่งคะแนนนะเราก็กดโหวตได้เลยสำหรับตรงนี้นะต่อไปนะครับผมเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของเกี่ยวกับเรานะครับตรงนี้เรามาทำความรู้จักการธุรกิจนะครับสำหรับแบบวิจัยออนไลน์กับ Yimresearch นะครับเราก็มาดูในส่วนของระบบการทำงานของเว็บไซต์เนาะว่าเขาทำงานแบบไหนอย่างไรนะครับเราก็มาดูรายละเอียดตรงนี้ได้เขาก็จะแนะนำในส่วนของบริษัทนะครับนี่ครับเราสามารถอ่านรายละเอียดอ่านรายละเอียดของบริษัทได้นะครับผมเขามีบริษัทจริงๆอยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับต่อมานะครับผมเมนูที่สามนะครับในส่วนของ รางวัลการแลกของรางวัลเนี่ยก็จะมีในส่วนของอ่า True Money Wallet นะครับผมขั้นต่ำเริ่มต้นที่ เก้าสิบ บาทนะครับระดับกลางนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ระดับสูงสุดนะครับอยู่ที่ สามร้อย บาท คะแนนในการแลกนะครับผมดูตรงนี้เลยนะครับสี่ร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับในการแลกของรางวัล การแลกของรางวัลตรงนี้เนี่ยไม่เชิญเพื่อนก็แลกของรางวัลได้นะครับขอแค่เรามีคะแนนครบตามจำนวนเราแลกเงินได้เลยนะครับตรงนี้ผมมีอยู่ที่ห้าร้อยสิบห้าคะแนนเราสามารถทำเองเก็บเองได้นะครับผมโดยที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ได้เหมือนกันนะครับต่อมานะครับผมเป็นของรางวัลนะครับ True Move H นะครับเป็นการแลกเป็นบัตรเติมเงินของ True Move นะครับผมเพื่อที่จะเติมเข้าซิมมือถือต่างๆก็ได้นะครับผมตามรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับ ไลน์ นะครับ Shopee นะครับผมแล้วก็ Shopee Mall Lazada เอ ไอ เอส นะครับผมมูลค่าในการแลกของรางวัลต่างๆก็ดูตามตรงนี้ได้เลยนะครับว่าต้องใช้กี่คะแนนในการแลกเปลี่ยนของรางวัลนะครับเมนูที่สี่นะครับผมเป็นการสะสมคะแนนนะครับก็คือการทำแบบสำรวจนะครับส่งไอเดียแบบสำรวจเร่งด่วนนะครับแล้วก็เป็นการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับอ่าตรงนี้ก็กดไปที่ชวนเพื่อนเลยเนาะเพราะว่าการทำแบบสำรวจนะครับเมนูรวมทั้งหมดนะครับอยู่ที่ด้านหลังเนาะเป็นแบบสำรวจอ่าทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมแนะนำตรงการชวนเพื่อนแล้วกันอ่าโอเคนะครับในส่วนของการชวนเพื่อนหรือว่าการแนะนำเพื่อนตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถทำได้ทุกคนเลยนะครับอยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเองนะครับว่าจะนำเสนอหรือว่าแนะนำเพื่อนด้วยวิธีไหนนะครับซึ่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยแนะนำได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok ได้หมดทุกช่องทางโดยการใช้ลิงก์แนะนำนะครับส่งให้เพื่อนตรงนี้นะครับผมให้เพื่อนเนี่ยสมัครต่อนะครับผมในส่วนของการแนะนำเพื่อนเนาะเราสามารถใช้ลิงก์ตรงนี้ในการแชร์ต่อได้เลยนะครับการแนะนำเพื่อนได้รับคะแนนอย่างไรนะครับผมการรับคะแนนจากการแนะนำเพื่อนนะครับผมเมื่อมีคนนะครับสมัครผ่านลิงก์แนะนำของเราเนี่ยเรารับคะแนนทันที สิบ คะแนนนะครับผมหากเพื่อนของเรานะครับผมได้รับเพิ่มนะครับจากการทำแบบสำรวจต่างๆนะครับเก็บคะแนนสะสมครบจำนวนหนึ่งร้อยคะแนนเราก็จะได้รับคะแนนจากเพื่อนของเราเพิ่มอีกห้าสิบคะแนนรวมเป็นหกสิบคะแนนต่อหนึ่งคนสำหรับการแนะนำเพื่อนก็คือเราจะได้แค่ครั้งเดียวนะครับหกสิบคะแนนเท่านั้นไม่มีการรับแบบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ไม่มีการรับมากกว่านี้แล้วนะครับการแนะนำเพื่อนก็อยู่ที่ความสามารถเนาะว่าจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำซึ่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะได้รับคะแนนจากเพื่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหากเพื่อนสมัครครั้งแรกแล้วเนี่ยเพื่อนไม่ใช้งานเลยเราก็จะไม่ได้รับเพิ่มนะครับในส่วนของห้าสิบคะแนนเราก็จะได้แค่สิบคะแนนเริ่มต้นนะครับผมอันนี้คือระบบการแนะนำเพื่อนนะครับต่อมานะครับผมรายงานการวิจัยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาศึกษาเพิ่มเติมนะครับก็เข้าไปดูรายละเอียดต่างการวิจัยต่างๆได้หมดเลยนะครับต่อมานะครับผมคำถามที่พบบ่อยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคำถามต่างๆที่สมาชิกหลายๆคนเข้ามาสมัครเข้ามาทำเงินนะครับว่าเขาเจอปัญหาอะไรเขาก็จะสอบถามเข้ามาเขาจะมีหัวข้อเกี่ยวกับคำถามที่เขาสอบถามเข้ามาเยอะๆนะครับผมเขาก็จะขึ้นให้เราดูนะครับต่อมาติดต่อนะครับในส่วนของการติดต่อแอดมินหรือว่าเจ้าของเว็บไซต์นะครับเราสามารถติดต่อตามนี้ได้เลยนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดนะครับที่อยู่ของบริษัทนะครับอยู่ในประเทศไทยนะครับผมกรุงเทพมหานครเนาะตามนี้เลยนะครับกรอกชื่อเต็มอีเมลนะครับแล้วก็หัวข้อที่เราจะต้องการสอบถามนะครับเกี่ยวกับอะไรเขียนข้อความที่เราต้องการสอบถามแล้วก็ส่งไปทางนี้เลยนะครับหรือว่าเราจะ ติดต่อผ่านอีเมลก็ได้นะครับผมเขามีรายละเอียดตามนี้เรามาดูที่แบบสำรวจทั้งหมดนะครับหัวข้อสุดท้ายเนาะในส่วนของแบบสำรวจทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจเก็บสะสมคะแนนนั่นเองนะครับอย่างเช่นแบบสำรวจเฉพาะกลุ่มนะครับตอนนี้มี สิบเอ็ด ฉบับในการทำแบบสำรวจนะครับถ้าใครใช้งานทุกวันแล้วเนี่ยมันก็จะมีแบบสำรวจให้เราทำเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแบบสำรวจเราสามารถเช็คได้ตรงไหนนะครับเราสามารถเช็คผ่านอีเมลของเราที่เราใช้สมัครได้เลยเพราะว่าเขาจะจัดส่งทางอีเมลด้วยนะครับเราสามารถเช็คดูว่ามีแบบสำรวจเข้ามาหรือเปล่าหรือว่าจะเข้าเช็คในแอปเลยในเว็บไซต์เลยก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับมี สิบเอ็ด นะครับสิบเอ็ด ฉบับในการทำแบบสำรวจเนาะวิธีการทำนะครับก็ให้เรากดดูตรงหัวข้อสถานะตรงนี้มันจะมีคำว่าทำแบบสำรวจในกรอบสีส้มตรงนี้เลยนะครับแปดสิบ หกสิบ หกสิบ สี่สิบ หกสิบสี่ หกสิบสี่ ยี่สิบ สามสิบสอง หกสิบสี่ หกสิบสี่นะครับอันนี้คือคะแนนที่เราจะได้รับต่อฉบับหนึ่งนะครับผมหากเราทำสำเร็จหรือว่าทำผ่านทั้งหมดนะครับถึงจะได้รับเต็มจำนวนหากเราทำไปแล้วถูกตัดจบกลางฉบับหรือว่ากลางคันนะครับเราจะได้รับคะแนนไม่เต็มจำนวนนะครับเราควรที่จะตอบให้ถูกต้องนะครับผมระยะเวลาในการทำนะครับก็ ยี่สิบ สิบห้า สิบ วิสิบห้า นาที แปด นาที ห้า นาทีอะไรแล้วแต่ความยากง่ายของแบบสำรวจนะครับผมไม่สามารถเปิดแล้วก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างได้นะเพื่อนๆจะต้องกดเข้าไปทำแล้วก็อ่านแล้วก็ทำนะครับผมทำได้ทั้งคอมแล้วก็มือถือนะครับแต่ถ้าอันไหนนะครับขึ้นเป็นสัญลักษณ์รูปคอมอันเดียวเนี่ยก็คือทำได้แค่บนคอมพิวเตอร์นะครับต่อไปแบบสำรวจทั่วไปนะครับทั่วไปเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ ห้า คะแนน หนึ่ง คะแนนขึ้นไปนะครับอาจจะไม่เยอะเหมือนกับเฉพาะกลุ่มนะครับต่อมานะครับผมอันนี้เป็นการส่งไอเดียนะครับไอเดียคำถามแบบเร่งด่วนเนาะเราสามารถส่งไอเดียในการตั้งคำถามได้นะครับผมส่งเข้าไปนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนแบบสำรวจนะครับส่วนตัวนะครับตัวนี้จะเป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัวของเราเลยนะครับเหมือนกับการกรอกประวัติหน้าโปรไฟล์ของเราเนาะเราก็สามารถกรอกข้อมูลตรงนี้ได้นี่คือหลักการทั้งหมดในการใช้งานของ Yimresearch เมื่อเรามีคะแนนแล้วนะครับในการแลกเงินนะครับก็ให้เรากดตรงนี้นะครับคะแนนทั้งหมดของเรานะครับมี ห้าร้อยสิบห้า คะแนนแล้วก็กดแลกคะแนนในส่วนของการแลกของรางวัลนะครับเราจะต้องทำการกรอกข้อมูลการแลกรางวัลนะครับตรงนี้จำเป็นต้องกรอกนะครับหากเราต้องการแลกรางวัลถ้าเรากลัวข้อมูลที่เรากรอกไปเนี่ยรั่วไหลนะครับก็แนะนำให้ไม่ต้องใช้งานนะครับในส่วนของ Yimresearch เพราะว่าเขาจะเป็นการกรอกเลขบัตรประชาชนนะครับสิบสามหลักอันนี้เราจำเป็นต้องกรอกเพื่อที่จะเข้าไปแลกของรางวัลนะครับเพื่อเป็นการตรวจเช็คว่าเราเนี่ยไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับเราเป็นคนใช้งานจริงๆนะครับอันนี้จำเป็นมากหนึ่งนะครับผมยืนยันนะครับรหัสผ่านเข้าสู่ระบบตอนที่เราสมัครเนี่ยเราตั้งรหัสผ่านอะไรเราก็กรอกลงไปวันเดือนปีเกิดเขามีตัวอย่างให้ดูด้านหลังนะครับกรอกเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักเราตั้งไว้อะไรเราก็กรอกลงไปในส่วนของการแลกเงินครั้งแรกเลยนะครับเขาจะให้เราถ่ายรูปบัตรประชาชนแล้วก็แนบลงไปด้วยในข้อที่สี่นะครับเมื่อเราส่งไปแล้วมันจะกรอกแค่สามช่องนะครับอ่าโอเคนะครับพอเราเข้ามาในส่วนของการแลกของรางวัลนะครับตรงนี้จะมีของรางวัลให้เราเลือกนะครับเราก็เลือกเป็น True Money Wallet แล้วกันเนาะถ้าเราจะแลก True Money Wallet ขั้นต่ำในการแลก สี่ ร้อยห้าสิบ คะแนน เก้าสิบ True Money Wallet นะครับแลกได้สูงสุดถึง สามร้อย ในส่วนของการแลกนะครับมีช่องข้อมูลนะครับให้เรากรอกแค่ สอง ช่องเท่านั้น หนึ่ง เป็นชื่อบัญชี True Money Wallet ที่เราตั้งไว้ในส่วนของแอปบัญชี True Money Wallet ของเราเนาะเราตั้งไว้ชื่ออะไรเราก็กรอกลงไปนะครับแล้วก็เบอร์ของ True Money Wallet เราใช้เบอร์ไหนเราก็กรอกลงไปสำหรับคนไหนที่สงสัยว่าใช้ของแฟนได้ไหมใช้ของคนอื่นได้ไหมใช้ได้นะครับแต่เราจะต้องกรอกข้อมูลตามที่เราจะต้องใช้หนึ่งเลยคือชื่อบัญชี Wallet สองคือเบอร์นะครับอันนั้นเราจะต้องกรอกให้ตรงถ้าเรากรอกตรงมันก็เข้านะครับแต่ถ้าเรากรอกผิดพลาดอาจจะไม่เข้านะครับผมอันนี้ก็ควรระวังนะครับเมื่อเรากรอกเสร็จทั้งสองช่องนะครับติ๊กถูกแล้วก็กดยืนยันการแลกได้เลยจากนั้นเนี่ยเขาก็จะแจ้งเราว่าการแลกของรางวัลเนี่ยจะมาในวันที่เท่าไหร่ไม่เกินวันที่เท่าไหร่นะครับการตรวจสอบยอดเงินไม่เกินเจ็ดวันเงินเข้าแน่นอนนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมเป็นอีเมลนะครับที่ผมได้ทำการแลกของรางวัลไปนะครับในส่วนของ True Money Wallet นะครับจำนวน เก้าสิบ บาทนะครับเมื่อวันที่ ห้า เดือน สาม สองพันยี่สิบสาม เนาะที่ผมได้ทำการแลกรางวัลไปนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบถ้าเราได้รับรางวัลเนี่ยเขาก็จะแจ้งอีเมลมาเหมือนกันว่าได้จัดส่งของรางวัลให้เราแล้วนะครับเราสามารถเช็คผ่านแอป True Money Wallet ได้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับในส่วนของการใช้งานและก็การถอนเงินไม่ยากนะยังไงก็ลองดาวน์โหลดลองสมัครใช้งานดูอันนี้เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ในการหารายได้เสริมฟรีฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ